สวัสดีครับ ก็สีมาบอกเส้นทาง ไปร้านก๋วยเตี๋ยวตายายกบินบุรีครับผม ก็สีเริ่มต้นตรงโรงเรียนอนุบาลกบินนะครับผม เริ่มต้นตรงนี้แหละครับ โรงพยาบาลกบินครับ ส่วนเส้นทางไปนั่นพี่มันก็สิเป็นเส้นทางไปโคราชครับเอ่อไปเอ่อบ้านโคกโคราชครับ ส่วนเนี่ยก็เป็นสามทหารครับ อืมมาจากสามทหาร ครับมันใครอยากสิไปกินก๋วยเตี๋ยวเอ่อตายายกบินครับเดี๋ยวตามผมมาครับ ไปเส้นทางไหนเนี่ย เดี๋ยวผมสิย้อนสอนครับ ย้อนสอนไปแป๊บเดียว จากโรงเรียน ทางเขาโรงเรียนนะ เลี้ยวซ้ายตรงเรียนครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเขาซอยนี่ครับ เสนอมาจากสามหารก็ก่อนจะถึงโรงเรียนอนุบาล เลี้ยวซ้าย เออ เรามาเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้ว นี่ก็เป็นวัด วัดนี้ยังบุล่ะ ทางเขาวัดเขาทางไหนบุ หอดทางเขาก็เลี้ยวเขาครับผม อืม ก็มาถึงตรงเอ่อรีสอร์ทสามครับเลี้ยวเขาซอยรีสอร์ทสามครับเขาก็ได้มีป้ายตายายครับ นี่ละ เข้าไปเบิ่งเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้มาบ่ทันเบิดแล้วแล้วมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้ตอนเที่ยง ครับ เนี่ยรถเขาแล่นออกมาเนี่ยแหละร้านเขาอยู่นี่ ครับก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวตายายเนาะ <laughs> เรียบร้อยครับ ถึงป้ายเรียบร้อย ตอนนี้เบิดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ครับผม นี่ละใครอยากมากินก็ตามคลิปนี่แหละครับผม สวัสดีครับ